Hi Hello สวัสดีครับ วันนี้ครับน้องๆครับก็อยู่พี่ครับพี่วิซาโอเย่สำหรับวันนี้ครับพี่มีอะไรจะมาขายของวันนี้มาขายของโอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับทั้งรสไก่นะครับแล้วก็รสชีสนะครับผมนี่เลยสั่งได้เลยครับที่พี่เอิร์นนะครับผมนี่เลยนะครับทั้งรสไก่รสชีสนะซองละ 60 บาทนะครับผมไม่รวมยังไม่รวมค่าส่งนะครับผมถ้าใครสนใจครับสามารถทัก Facebook หรือว่า ID Line เลยนี่ ID Line พี่เอิร์นนะครับนี่เลยนี่เลย นี่ครับ นะครับผมแล้วก็พี่เอิร์นก็ขายนี่ครับนูเทลล่านี่นะเป็นนูเทลล่าแบบกระป๋องครับมั่นใจว่าอร่อยมากๆเลยครับผมนี่เลยเดี๋ยวมาช่วยกันอุดหนุนนะครับนูเทลล่านี่ครับกระป๋องละ 79 บาทครับไม่รวมค่าส่งนะครับผมนี่เลยใครสนใจนะครับทัก Facebook พี่เอิร์นขึ้นมาได้เลยนี่เลยนี่ Facebook พี่เอิร์นนะครับหรือทัก ID Line มาได้เลยนะครับนี่เลยนี่ ID Line นะครับทัก Line พี่เอิร์นมาได้เลยครับสวัสดีขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมาอุดหนุนพี่เอิร์นเยอะๆนะถ้าเกิดถ้าซื้อเยอะๆเดี๋ยวมีแจกแน่นอนเดี๋ยวจะมีแจกนูเทลล่ากับ มาม่าเผ็ดเกาหลีทั้งสองรสเลยนะช่วยพี่เอิร์นอุดหนุนด้วยนะครับสวัสดีขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย